สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เรามาเรียนรู้ด้วยกันค่ะ ความสงสัยเริ่มเกิด ค่ะ เนื่องจาก ไปรับรู้เรื่องปุ่ม ความเร็ว ขึ้นมา ก็เลย เอามาคุยกับเพื่อนๆกันนะคะว่าเป็นยังไงแน่ ปุ่มความเร็วนี้สงสัยมากว่า เขาตั้งระบบ ไว้เพื่ออะไร ตั้งแล้ว ตั้งระบบแล้ว ตั้งระบบเร่งความเร็วแล้วขออภัยนะคะ แล้วก็เวลาที่คนใช้ ก็อาจจะผิด หรือไม่ผิด กฎชุมชน ตุ่มนี้นะคะ ตุ่มเร่งความเร็ว ในการดู ข้อสงสัยมากเลยว่า มีระบบให้ใช้ หลายอย่าง ตั้งขึ้นมาให้เราใช้ แล้วพอเราใช้แล้ว จะโดน ผิดกฎหรือไม่ อันนี้เป็นความรู้ที่อยากถามนะคะ ถ้าใคร รู้นะคะ ก็ช่วย แชร์ความรู้ มาให้กัน ฟังบ้างนะคะ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปกับ YouTube และกฎชุมชนค่ะ ตุ่มเร่งความเร็ว เพื่อการดูคลิป เดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูนะคะ มาเรียนรู้ไปพร้อมกันค่ะ อันนี้เราใช้คลิปเรา กดตุ่มนี้นะคะ อันนี้เป็นภาษาเยอรมันค่ะ เราก็จะกด ตุ่มนี้ แล้วเขาก็จะบอกว่า คือเขาจะตั้งปกติ การดูปกติ ความเร็ว 1 ความเร็ว 1.5 1.7 2 ค่ะ พอเราเปลี่ยนปุ่มปุ๊บ แล้วเราลองมาเปิดเครื่องดูสิคะ
เริ่มพูดช้าลงแล้วพูดไม่ค่อยจะรู้เรื่อง แล้วพอสื่อสารกับเพื่อนไป เพื่อนก็ไม่เข้าใจ แล้วก็เกิดคือก็เถียงกันไปเถียงกันมาเป็นเรื่องปกติ ซึ่งที่บางอย่างก็ไม่น่าโกรธแต่เราก็กลับเอามาคิดมากแบบนี้ก็เป็น แต่พอกลับมาหัน มาคุยกับเพื่อนเขาก็นิสัยดี เขาก็มาถามว่าโกรธเหรอเพราะเขารู้ว่าเราป่วย เราก็บอกว่าใช่เราก็พูดตรงๆพอได้คุย
เนี่ยนะคะ เราลองตุ่มเร่งความเร็วให้ดู นะคะ คราวนี้เราย้อนไป ดู กดย้อนไป เดี๋ยวมันแป๊บนึงนะคะ ค่อยๆทำไป คราวนี้เราก็จะกลับมาที่ตุ่มนี้ อันนี้เอาดูเป็นปกตินะคะ กดตุ่มปกติ ภาพก็จะไม่ค่อยชัด ถ่ายไปจับกล้องไปนะคะ ไม่ค่อยเก่งเทคนิค <laughs> อันนี้นะคะ เราไปกด ตุ่มปกติ ฟังดูนะคะ
กับเขา เราก็สบายใจ เนี่ยแหละค่ะ เนี่ยแหละค่ะ ลมแรงมาก
นี่นะคะ <laughs> คือ เรามาเรียนรู้กัน คืออยากรู้ว่า บางคนบอกว่า ตุ่มนี้ เป็นตุ่ม ประหยัดเวลาเร่งเวลา เพื่อให้ ไปตาม สถานการณ์ปัจจุบันเร่งรีบ แล้วถ้าผิดกฎชุมชนจะตั้งขึ้นมาเพื่ออะไร นะคะ เรามาเรียนรู้ตุ่มนี้กันจ้ะ เขาสร้างมาเพื่อให้ใช้ ประโยชน์ในการทำคลิป แต่ก็มีเพื่อนๆคอมเมนต์มาบอกว่า ถ้าใช้แล้วจะผิดกฎชุมชน ฝากรบกวนเพื่อนๆนะคะ ท่านผู้รู้ว่ามันเป็นอย่างไร ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ มาเรียนรู้ทำ YouTube ให้มีความสุขด้วยกันค่ะ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ